นี่ครับ แม่บ้านเพิ่นว่านึ่งข้าวสุกแล้ว <laughs> ค้างหม้อเรียบร้อย ลวกผักเรียบร้อยครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้แม่บ้านสิแจ่วปลาปันกินครับ ต้มปลาแดกครับ น้ำปลาแดกของเฮาไว้แจ่วปลาครับ สิแจ่วปลาดุกครับ แล้วอ้ายแอ๋มสิปิ้งปลาขาวน้อยนำว่าซั่น นี่ครับ วิถีชีวิตบ้านเฮาครับ ต้มน้ำปลาแดกนี่ครับ กำลังเดือดบุ้นบุ้นบุ้นแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเอาปลาดุกมาใส่ครับ กำลังล้างปลาดุกอยู่ว่าซั่น <laughs> นี่ครับ น้ำฮ้อนๆ แน่จะหน่อยครับ บุ้นบุ้นแล้วก็ปลาดุกลงเลยครับนี่ เตรียมตัวครับ <coughs> สองตัวพอครับ <laughs> ต้มใส่ปลาแดกบักจังเลย หอมหุยๆ พี่น้อง ครับ ต้มปลาสุกแล้วครับ แม่บ้านเราสิตำแจ่วครับ <laughs> บ้านอ้ายแอ๋มเอิ้นตำแจ่วครับ ทางอื่นเขาสิเอิ้นว่าป่นปลา อ้ายแอ๋มเอิ้นแจ่วปลา <laughs> แม่บ้านแจ่วปลา เดี๋ยวอ้ายแอ๋มไปปิ้งปลาครับ นี่ครับ แม่บ้านป่นปลาหรือแจ่วปลา อ้ายแอ๋มปิ้งปลาขาวต่อครับ <laughs> ปลาขาวน้อยครับ อ้ายแอ๋มหมักเกลือไว้ ยามมืดนี่ <coughs> ปิ้งแซ่บๆ ครับ กับตำถั่ว แจ่วปลานี่ เบ้ย <laughs> มื้อนี้ขอเป็นแจ่วปลาดุกหรือป่นปลาดุกกับปิ้งปลาขาวทาเกลือครับ ปกติถ้ามีแต่ปิ้งปลาขาวนี่ ก็ตำบักถั่วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> นี่ครับ ปลาขาวน้อยมีแต่ตัวแซ่บๆ ครับ พอดี พอดีคักเลยครับนี่ ก็มีปลาก้าน้อยพร้อมสองตัว แจ่วปลาครับ ทางในบ้านเลย นี่ครับ ง่ายๆ ครับ แจ่วปลา <laughs> มีน้ำปลาแดกต้มกับปลาดุกนี่ครับ แล้วก็ตำบักเผ็ด ตำเครื่องมันนั่นแหละครับ เผ็ด หัวหอมใส่ลงไป โอ้ แต่แซ่บครับ อย่างน้อยเนี่ยแอ๋มกินนี่ อุ้ย แม่บ้านเราว่ากินกับขนมจีนก็แซ่บว่าซั่น ขนมจีนน้ำพริก เอ้ย เขาเอิ้นหยัง น้ำพริกปลาวะ น้ำพริกแจ่วปลานะครับ กินกับขนมจีนครับ ส่วนอันนี้อ้ายแอ๋มเฮ็ดกินกับข้าวครับ กินกับข้าวเจ้ามื้อนี้แซ่บๆ ครับ สองตัว ในขณะที่แจ่วปลาก็สิแล้วครับ หันมาทางนี้ครับ <laughs> ปิ้งปลาครับ ดำปื้อเลยครับนี่ครับ <laughs> เผลอแป๊บเดียวพี่น้อง <laughs> ตาขาวเป็นไซใดเนาะ วันนี้ปิ้งเฮ็ดให้มันสุกๆ คักๆ ครับ กินอยู่เฮือนครับ นี่ครับ ยวกๆ จักหน่อยครับ แล้วก็ปรุงใส่ผักหอมก็ถือว่าแล้วครับ สำหรับแจ่วปลา เอาน้ำปลาแดกลงหน่อยหนึ่งครับ พออึจึ <laughs> ผักหอมลงครับ เราซอยใส่เขียงไว้ได้แม่บ้านครับ นี่ครับ ง่ายๆ ครับ แจ่วปลานี่เป็นเมนูที่ง่ายและก็แซ่บที่สุดครับ กินกับผักกาดหินหรือว่ากินกับหมากแตงครับ แล้วแต่ผู้มีผักครับ กินยามใดแซ่บยามนั้นครับ นี่ครับ น้ำปลาแดกโจกลงไปครับบัดนี้ ใส่พอดี อึจึพอดี คำข้าวเหนียวคุยครับ เป๋ย สุดยอดครับพี่น้อง แม่บ้านละว่าใส่ถ้วย บ่ต้องใส่จานพุ้นนะ <laughs> เว้ย เรียบร้อยครับนี่ เติมอีกหน่อยหนึ่งครับ น้ำปลาร้าครับ น้ำต้มครับ นี่ครับ สีสันเป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้ย คำข้าวห่อใส่ผักกาดหินพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวแอมไปเบิ่งปิ้งปลาครับบัดนี้ แม่บ้านแจ่วปลาแล้วแล้วครับ ปลาอ้ายแอ๋มสุกพอดีครับ ว้าย สีสันสวยงามครับ นี่ แป๊บเดียวครับ ปิ้งปลาขาว โอ้ย ปลามันขนาดพี่น้อง ยามนี้ปลามันปลาไข่ครับ เฮ้ย ปิ้งปลาแม่ไข่ครับ ปิ้งพอดีกินครับ กินบ่เบิด โอ้ ร้อนร้อน นี่ครับผม แซ่บๆ นะแอมครับ